ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาก็คนค่ะฉันไปด้อยค่าผู้ใหญ่บ้านตรงไหน ฉันไปด้อยค่าผู้ใหญ่บ้านตรงไหนคะ แล้วก็คุณก็มาดีครับเนี่ยเพิ่นก็มาตอบคุณวิไลวันเพิ่นก็ว่าเจ้าของช่องเขาไม่ได้ว่าอะไรเสียหายเลยจ้าใจเย็นๆค่ะเจ้าของช่องเขาก็เอ็นดูน้องซีแกรมเหมือนกันเขาก็ห่วงน้อง ห่วงความรู้สึกของเด็กค่ะเห็นไหมเขารู้เรื่องเขาอ่านหนังสือออกเขาได้เข้าหนังสือ พูดเวอร์ตรงไหนคะ พูดเวอร์ค่ะน้องไม่ได้ล้วงค่ะ ก็ฉันอยากรู้ว่าน้องล้วงหรือเปล่ามันก็ตอบดีๆสิ น้องไม่ได้ล้วงค่ะพี่ คุณสุดารัตน์ก็บอกว่าหิวแสง หิวแสงอีหยังคะ ไม่เข้าใจในสิ่งที่สนทนาเลยคะ หิวแสง FC แสงทองค่ะอ๋อ FC แสงทอง เขาพูดอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ FC แสงทอง feedback ที่พี่จีน่าอ่านข่าวน้องซีแกรมไปนะคะก็มี ความเห็นต่างๆนานาแล้วก็มีคนเข้าใจแล้วก็มีคนไม่เข้าใจ อาจจะบอกว่าไม่เข้าใจ ของเขาก็กระไรอยู่เนาะเขาก็อาจจะเข้าใจในส่วนของเขา แต่ว่าเจตนาของเขากับเจตนาของเราไม่ตรงกันนะคะเจตนาของพี่จีน่าทำข่าวไปหรือทำคลิปไปก็คือเป็นการส่งคำถามว่า ไปเห็นคลิปมาเห็นน้องร้องไห้ ไม่รู้ว่าน้องได้ล้วงหรือเปล่า ไม่ได้ล้วงก็บอกว่าไม่ได้ล้วงพี่ไม่ได้ ด้อยค่าใครเลยค่ะพี่ไม่ได้ว่าใครเลย แล้วในคอมเมนต์ก็บอกว่ามึงหิวแสงเหรอ มึงเป็นบ้าเหรอ พี่ทำคลิปถามว่าเห็นน้องกลัวน้องได้ล้วงหรือเปล่า ถ้าเธอรู้เธอก็บอกว่าไม่ได้ล้วงอ๋อไม่ได้ล้วงกับพี่ตอบแบบคนมีสติ หรือตอบแบบคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเพราะว่าฉันก็ชอบน้องซีแกรม มันไม่ใช่ว่าความชอบของเธอนี่จะห้ามใครถามอะไรไม่ได้เลย มันไม่ใช่ว่าความชอบความรักที่เธอมีให้น้องซีแกรมเนี่ย คนอื่นไม่สามารถที่จะตั้งคำถามหรือว่า ไปพูดแบบว่า น้องเขาได้ล้วงหรือเปล่าหรือ มีความเป็นห่วงไม่ได้ ใช่ไหมฉันเป็นห่วงไม่ได้หรอ ฉันรักเด็กฉันเป็นคนที่รักเด็กมากแล้วก็ซีแกรมก็เป็นคนที่ฉันฟังเพลงเขาทุกวัน ก็มีคนที่เขาเข้ามาเป็นสื่อกลางเขาก็บอกว่า ใจเย็นๆนะคะ เจ้าของช่องเองก็รักน้องซีแกรม เขาเข้าใจเห็นไหมเขาเข้าใจแล้วเขาก็รู้เรื่องว่าฉันน่ะสื่อถึงอะไร นะคะ ก็มีหลายคนที่เขาเข้าใจ 90% 90 95% ที่เขาเข้าใจนะคะเขาเข้าใจว่าอ๋อไม่ได้ล้วงกับพี่น้องไม่ได้ล้วงเขารู้ว่าเรารู้ว่าน้องกลัว รู้ว่าน้องกลัวที่ฉันทำคลิปคือฉันส่งคำถามไปว่าเห็นน้องกลัวขนาดเนี้ยน้องได้ล้วงไหหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าล้วงน้องเจออะไรไหมหรือว่าน้อง ถ้าให้น้องล้วงนี่น้องก็จะเกิดความกลัวนะ อย่าให้ล้วงเลย ฉันรู้ว่าเรื่องราวมันผ่านไปแล้วฉันรู้ว่าคลิปนี้มันผ่านไปแล้ว แต่ฉันอยากรู้ไงคะฉันอยากรู้ว่าน้องได้ล้วงไหหรือเปล่าฉันเห็นน้องกลัว ฉันไม่รู้ว่าน้องล้วงไม่ล้วงฉันก็เลยต้องทำคลิปไง ฉันเลยต้องทำคลิป ถาม โซเชียล คนที่เขารู้ นะคะหล่อนรู้หล่อนก็ตอบดีๆก็ได้นี่คะไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องแบบมา ใช้คำพูดอะไรที่มันแย่ๆหรือคำพูดเหมือนไม่ได้พูดกับคนนะคะ โอเคคุณจะมองว่าฉันไม่ใช่คนหรือไม่เหมือนคนก็แล้วแต่แต่คุณกับทำกับทุกคนไม่ได้เพราะว่า ทำกับฉันเนี่ยฉันรู้สึกเฉยๆนะคะแต่ถ้าทำกับคนอื่นฉันก็ว่าเพจคงจะมีการด่ากันไปด่ากันมาอาจจะถึงขั้นด่าพ่อล่อแม่อะไรประมาณนั้นแต่ฉันก็ เฉยๆนะคะ ที่เฉยๆเพราะนี่ไม่ได้โกรธนะคะนี่มาอธิบายให้เข้าใจ มาอธิบายให้เข้าใจว่าฉันเห็นคลิปว่าน้องร้องไห้ ฉันเป็นห่วงเพราะฉันก็เองก็เกิดความกลัว ฉันกลัวถ้าเป็นฉันเองฉันก็จะไม่ล้วงเพราะฉันกลัวมาก จริงๆต่อให้มันเป็นกบที่ฉันจับเองได้เนี่ย ต่อให้มันเป็นอะไรอย่างอื่นที่มันแบบแล้วมันอยู่ข้างในไง ฉันไม่รู้มันมีอะไร อาจจะเป็นงูที่ไม่กัดก็ได้แต่คนที่กลัวงู ต่อให้งูไม่กัดฉันก็ไม่กล้าจับมา ต่อให้งูไม่มีพิษ มันก็งับได้กบมันก็งับได้ จริงๆฉันมีความรู้สึกว่าฉันกลัวแล้วน้องก็กลัวฉันก็เลยใช้ความรู้สึก ของฉันเนี่ย สื่อคำถามไปฉันเห็นน้องแบบกลัว ถามว่าฉันไม่ได้เกลียดน้องเลยนะแล้วมีคนบอกว่า อ่านชื่อได้เนาะเพราะว่าเขาเป็นคนเขียนคุณสุดารัตน์วัฒนาสิน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาก็คนค่ะฉันไปด้อยค่าผู้ใหญ่บ้านตรงไหน ฉันไปด้อยค่าผู้ใหญ่บ้านตรงไหนคะ This is my question นี่คือคำถามของฉัน ดูคลิปจบไหมคะ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็คนค่ะ น้องกลัวเขาก็ไม่ให้จับ ไม่ให้ล้วงค่ะ ก็เลยไม่รู้ ให้ชัดเจนสักแต่จะมาอ่านข่าวนะเจ้าค่ะ มีปัญญา เข้าใจไหมที่ฉันพูดเนี่ย ฉันตั้งคำถามฉันทำคลิป ให้เกิดกระแส แล้วก็ไม่ได้เกิดความเสียหายของใครด้วย ไม่ได้มีความเสียหายเลยผู้ใหญ่บ้านฉันก็ไม่ได้ไปด้อยค่าเขานะ ฉันไม่ได้ด้อยค่าผู้ใหญ่บ้านฉันก็ไม่ได้ด่าไม่ได้พูดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยฉันพูดแต่เพียงว่าน้องอยู่ในค่ายของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือ แสงทองฟินแลนด์ บอกว่าน้องอยู่ในค่ายนี้ ไม่ได้บอกว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านต้องให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ฉันไม่ได้พูด ฉันไม่ได้พูด ผู้ใหญ่บ้านเขาก็คนค่ะ เขารู้ว่าน้องกลัวเขาก็ไม่ได้ให้ล้วง ก็เลยไม่รู้ให้ชัดเจนก่อนสักแต่จะมาอ่านข่าว นี่เธอช่องใหญ่ๆช่องโทรทัศน์ทีวีเขาก็ บางทีเขาเห็นที่มันเป็นสื่อบางทีเขาก็ไม่ได้เห็นทั้งหมดนะคะ เขาทำข่าวเพื่อที่จะตั้งคำถาม เข้าใจไหมคะเขาทำข่าวเพื่อที่จะตั้งคำถาม เหมือนกับบางทีน่ะเขาทำข่าวเพื่อที่จะตั้งคำถามว่าคนเนี้ย เป็นผู้ร้ายจริงหรือเปล่า คนเนี้ย เป็นคู่รักคนนั้นคนนี้จริงหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้รู้ไงเขาก็ให้สังคมช่วยกันดู เขาให้สังคมช่วยกันมาตอบแล้วข่าวเขาก็จะได้วิเคราะห์ไปทางทิศทางเดียวกันว่า 80% นะอ๋อคนนี้เขาเป็นแฟนกันค่ะ 90% อ๋อคนนี้เขาเป็นโจรนะคะ นี่คือการทำข่าว การพูดให้มันเกิดกระแสก็เนี่ยแบบนี้อย่างน้องซีแกรมก็พูดให้เกิดกระแสหรือตั้งคำถามเฉยๆตั้งคำถามว่าน้องได้ล้วงไหมถ้าน้องไม่ได้ล้วงโอ้ยพี่ก็โล่งใจ ซีแกรมก็เหมือนหลานฉันคนหนึ่งอ่ะหน้าตาเขาเหมือนหลานฉันมากฉัน ชอบเขามากฉันร้องเพลงเขาได้ ฉันร้องเพลงเขาได้ค่ะแล้วฉันก็ร้องเพลงเขาฟังเพลงเขาทุกวัน จริงๆค่ะ เมื่อ30นาทีนี้เองค่ะเพิ่งมาตอบนะคะดิฉันก็ได้ตอบคุณสุดารัตน์ไปนะครับก็บอกว่า ในการสนทนาฉันไม่ได้ด้อยค่าผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะ ไม่ได้ด้อยค่าเลยค่ะฟังจบไหมคะ แล้วก็มีคุณอัญชลีนะคะที่เป็นภาษาอังกฤษก็บอกว่าเขาคือจบแล้วค่ะคุณยาย ก็หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องราวเป็นคลิปที่มันเป็นเขาจกไหมันเป็นเกมเป็นอะไรที่เล่นผ่านกันไปแล้วน่ะ แต่เรายังไม่เห็นไงเรายังไม่รู้แล้วก็ ฉันค้นไม่เจอฉันหาคลิปเต็มแล้วฉันหาคลิปไม่ได้ ฉันหาคลิปไม่ได้ว่าน้องเขาได้ล้วงหรือเปล่า ฉันลุ้นนะคะเข้าใจไหมคะฉันลุ้นว่าน้องเขาได้ล้วงหรือเปล่าฉันก็เลยทำคลิปขึ้นมา ทำคลิปเพื่อถามหรือทำคลิปเพื่อแบบ อุ้ยน้องเขากลัวนะเขาได้ล้วงหรือเปล่า ประมาณนั้นเข้าใจบอ อ่ะเขาคือจบไปแล้วจ้า คุณละไมเรืองศรีก็มาตอบอีกทีก็บอกว่านั่นสิ เขาจบกันไปแล้ว น้องไม่ได้ล้วง ก็บ่ได้ล้วงเจ้าก็บอกที่แหละน้องเขาไม่ได้ล้วงจ้ะพี่ คุณจะเป็นคนที่ดูดีมากเลยอ่ะ ไม่ใช่จะมาด้อยค่าฉันที่ว่าฉันไม่รู้ คุณก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะคะ ในสื่อโซเชียลที่คุณดูทุกๆอย่าง ทุกๆอย่าง ทุกๆวันเนี่ย คุณก็ไม่ได้รู้ทุกอย่าง ฉันก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างไง ฉันก็เลยทำคลิปถาม น้องเขาไม่ได้ล้วงค่ะพี่ ขอบคุณมากที่ทำข่าวน้อง พูดเป็นหรือเปล่า ไม่ได้ขอบคุณก็ไม่ได้เป็นไร ฉันก็ทำข่าวคนดังไง ถ้าน้องไม่ดัง ฉันก็ไม่ทำ ถ้าน้องไม่ดังฉันไม่ทำข่าว ฉันก็เกาะกระแสน้องเหมือนกันค่ะ หิวแสง โอ้ นี่มือสั่นเลยนะเนี่ย เปิดเลยค่ะพี่ เปิดเลยค่ะพี่ ก็ อันนี้ก็ความหมายก็จะประมาณแบบว่า อาจจะเชียร์ใครด่าพี่ก่อน หรืออาจจะเชียร์ให้พี่เปิดก่อนก็ได้ แต่ว่าอันนี้เป็นคำถามกลางนะฮะ เป็นคอมเมนต์กลาง คุณวิไลวรรณก็บอกว่า เขาจบไปแล้วจ้า ฉันรู้ไงว่าเกมนี้มันก็จบไปแล้ว ถ้าฟังคลิปจบคุณจะรู้ว่าฉันพูดไปแล้วว่าฉันรู้ว่าคลิปนี้มันเกมนี้มันจบไปแล้ว แต่ฉันอยากรู้ว่าเขาล้วงหรือเปล่า น้องได้ล้วงไหม ตอบซ้ำนี่สิตายห่าติ ถ้าแม่นเจ้าฮู้นะ ไม่ได้ล้วงจ้ะพี่ เนี่ย ฉันเจ้าเว้าดีๆกับข่อยนี่ ข่อยก็เว้าดีๆกับเจ้า เนี่ย มาด่าฉันมาว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เขา แล้วก็คุณก็มาดีครับเนี่ย เพิ่นก็มาตอบคุณวิไลวรรณ เพิ่นก็ว่า เจ้าของช่องเขาไม่ได้ว่าอะไรเสียหายเลยจ้า ใจเย็นๆค่ะ เจ้าของช่องเขาก็เอ็นดูน้องซีแกรมเหมือนกัน เขาก็ห่วงน้อง ห่วงความรู้สึกของเด็กค่ะ เห็นไหม เขารู้เรื่อง เขาอ่านหนังสือออก เขาได้เข้าหนังสือ เขามีความรู้ มันไม่ใช่ว่าสักแต่อ่านหนังสือออกแล้วไม่มีปัญญา เห็นไหม และพี่จีน่าก็เข้ามาตอบค่ะ ช่องข่าวคนดังก็บอกว่า เขาคงไม่เข้าใจที่เราสื่อสารค่ะพี่ คุณสุมาลีก็มาบอกว่า ใช่ค่ะ แต่ในวงก็ไม่ได้ให้น้องล้วงค่ะ ดูอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ต้องตอบแบบนี้ ต้องตอบแบบคุณสุมาลีแจ่มใสเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ แต่ในวงก็ไม่ได้ให้น้องล้วงนะคะ ดูอยู่ค่ะ ตอบแบบนี้สิ จบแล้ว ฉันแค่อยากรู้ ต่อให้อีกหลายๆ คนเป็นแสนๆ คนเป็นล้านคน เขาไม่ได้รู้จักซีแกรมเนี่ย เขามาเจอฉันอ่านข่าวเนี่ย แล้วมีคนกดไลค์กดแชร์ มีคนคอมเมนต์เยอะแยะเนี่ย เขาก็สนใจที่จะค้นคว้า สนใจที่อยากจะต้องติดตามน้องซีแกรม น้องซีแกรมคือใคร รู้จักไหมคะว่าการทำข่าวนี่มันเกิดกระแส โอ๊ยบ่ต้องทำดอกบ่ต้องเฮ็ดดอกค่ะน้องซีแกรมเขาดังอยู่แล้วเขาดังอยู่แล้วไม่ต้องทำก็ได้ค่ะ แม่แบบ เขาดังอยู่แล้วไม่ต้องทำก็ได้ร้องเพลงอยู่บ้านสิถ้าน้องซีแกรมดังก็ร้องเพลงอยู่บ้านไม่ต้องออกไปร้องเพลงให้ใครฟัง ไม่ต้องออกคอนเสิร์ต ถูกไหมคะการเป็นคนดังมันก็ต้องแบบ ให้คนได้รู้จักให้คนได้มีคนรักแม่ฮักเยอะๆบ่แม่นว่าเจ้าฮักอยู่ผู้เดียว ไม่ใช่ว่าคุณรักอยู่คนเดียวเอ็นดูอยู่คนเดียวค่ะ ให้กระแจกระจายต้องอธิบายให้ FC แฟนคลับที่เขาแบบจะเข้ามารักน้องจะเข้ามาติดตามน้องเนี่ยรัก FC ไปด้วยรักแฟนคลับไปด้วย ไม่ใช่บอกโอ้ย FC น้องซีแกรมทำไมเป็นตาย่านแต่ผู้นี้ เว้าบ่ม่วนเว้าบ่หยังสิเนี่ยมันก็ทำให้น้องเสียหายน้องก็เสื่อมเสียไปด้วยรู้ว่าปกป้องแต่การปกป้องของคุณน่ะ มันเป็นการปกป้องที่ไม่เข้าใจ นะฮะ ไม่ได้เข้าใจ ก็เนี่ยก็แค่แบบว่า แล้วพี่จีน่าก็เข้ามาอ่านดูนะคุณสุบาลีอ๋อจ้า อ่ะก็แค่ฉันอยากรู้ฉันอยากรู้เฉยๆ I just want to know แค่อยากรู้ว่าน้องได้ล้วงหรือเปล่า แล้วก็คุณณัฐมนเพิ่นกว่า น้องเคยเอากบมาตีปาก สมัยยังเป็นเด็กเพื่อที่จะให้น้องพูดเก่งค่ะร้องเพลงเก่งด้วยค่ะ เห็นไหม มีการ ให้ความรู้อย่างอื่นด้วย เนี่ยคุณณัฐมนเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยเห็นไหม ไม่ได้ซีเรียสเขาฟังจบเขาก็ยังรู้เลยว่าฉันน่ะชื่นชอบว่าน้องซีแกรมร้องเพลงเพราะ ชื่นชอบชื่นชมแล้วก็ ว้าวอ่ะว้าวมาก เอาบัดดีพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสมัยอีสานไทยปนกันตะต่างลางเลี่ยงล่างทางเดินพูดไทยแล้วก็เพลินยามมองอีน้องโอ้ย ฉันเข้าใจ ฉันรู้เรื่องฉันอยากจะรู้จะเป็นห่วงความรู้สึกน้องว่าน้องได้ล้วงฉันกลัวว่าน้องไปจับแล้วจนน้องกลัวไง คนเวลามันเกิดความกลัวเนี่ยมันก็ไม่อยากจะไปทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองกลัว เหมือนเวลาเราไป เดินผ่านวัดนะฉันบอกอยากเดินผ่านวัดเลยทั้งที่มันผีมันไม่หลอกอ่ะแต่ว่าฉันบอกกล้าย่างไปผู้เดียวนะเข้าใจบอ เดินผ่านวัดเนี่ย ทั้งที่ผีมันไม่หลอกนะแต่เรากลัวไง เข้าใจไหม เข้าใจบอ ต่อให้คุณเดินผ่านป่าช้าอย่างเงี้ยคนเดียวเนี่ย ต่อให้คุณเป็นผู้ใหญ่เนี่ยคุณก็ยังกลัว คุณก็ยังไม่กล้ากลับหรอกอุ้ยมันดึกแล้วฉันบอกกล้าย่างผ่านวัดฉันย่านฉันบอกกล้ากลับบ้านมันต้องผ่านสุสานมันต้องผ่านป่าช้าด้วย นี่ขนาดผู้ใหญ่เด้นี่ อุ้ยฉันกลัวความมืด ฉันไม่กล้าออกฉันไม่กล้ากลับบ้านแล้วนอนอยู่นี่ก่อนก็ได้การพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับนั่นคือความกลัวไงคะ เข้าใจไหม ฉันเห็นน้องกลัวฉันก็เลยอยากรู้ไงว่าน้องเนี่ยได้ล้วงหรือเปล่า ได้ล้วงหรือเปล่าตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าน้องไม่ได้ล้วง ก็เพียงเพราะว่าฉันทำคลิปไง ถ้าฉันโพสต์ไปถามเนี่ยแล้วฉันเขาไม่รู้ว่าฉันเป็นใครเป็นอีป้าเป็นอีบ้าอีเผิงที่ไหนมาพูดด้วยน้องได้ล้วงหรือเปล่ามึงเป็นใครอ้าวช่องข่าวคนดังวันนี้ ก็ทำข่าว นะคะ คุณก็มาดีครับก็บอกว่าน้องกลัวกบเลยไม่กล้าล้วงเข้าใจน้องเลยค่ะน้องกลัวจนเก็บไปฝันเห็นบอฟังบอฟังบอ นี่อย่ามาด่าเขาเด๋ คุณก็มาดีครับเนี่ยเขาบอกว่าน้องกลัวกบ กลัวจนต้องเก็บไปฝัน แม่นุ้ยบ้านฮักน้องซีแกรมค่ะที่กอดน้องไว้ให้กำลังใจปลอบใจค่ะน้องไม่ได้ล้วงนะคะนี่คนเขาหูเรื่องเขาตอบฉัน คนเขาหูเรื่องเขาตอบฉันนี่อย่างปัญญาชนอย่างมีความรู้ อย่างตอบแบบอย่างมีสติแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ฉันสื่อสาร ฉันก็ตอบเขานะจะบอกอ๋อใช่ค่ะถ้าน้องเขาเกิดความ ใช่ค่ะน้องเขาเกิดความกังวล เขาจะฝังใจค่ะอันนี้คือคุยกันนะคือคุยกันว่าถ้าได้ล้วงเขากลัวมันก็จะฝังใจว่าในสิ่งที่เขากลัวนะเขาจะไม่ทำแล้วเขาก็จะกลัวมากๆในสิ่งที่เขาไม่อยากทำ แล้วก็จะกลัวคนหลายๆคน ให้เขาไปทำในสิ่งที่เขากลัวมันจะกลายเป็นเรื่องที่ถูกบูลลี่ว่าคนนี้กลัวตะขาบว่าคนนี้กลัวแมงสาบว่าคนนั้นกลัว อย่างพี่เนี่ยขี้เดียดไม้จิ้มฟันใครเอาไม้จิ้มฟันมาวางไว้บนโต๊ะอาหารพี่ก็ไม่กินเลย ใคร แย่แขวผู้ใดแย่แขวในโต๊ะอาหาร แย่แล้วดูดจับจับจับเนี่ยพี่ก็เอะสิหักเลยแล้วก็ไม่กินข้าวด้วยเลย โต๊ะจีนพี่จีน่าก็ไม่กินด้วย บางคนกินแล้วก็ดูดตะเกียบแล้วก็มาล้วงกิน เนี่ยคือความเกลียดหรือความกลัวแต่ละคน มันต่างกัน คุณจะกินกับใครก็ได้แต่ถ้ากินกับพ่อแม่พี่กินได้เรื่องตะเกียบเรื่องอะไรเงี้ยพี่ไม่รังเกียจครอบครัวพี่ <laughs> แต่ไม่ได้หมายพี่รังเกียจคนอื่นปล่อยให้เขากินไงพี่ปล่อยให้เขากินแต่พี่ไม่กินด้วย อ่ะพูดได้สิว่ารังเกียจพี่ให้เกียรติเขาแต่พี่ไม่ได้รังเกียจให้เกียรติเขากินไปเลยฉันบอกกินน้ำนะฮะ บางคนก็กินไปแคะฟันไปดูดจุ๊บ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  ดูดตะเกียบแล้วก็ไม่กินโต๊ะจีนบางทีปลาตัวหนึ่งปลาออกมาพลิกซ้ายพลิกขวาแถมยังใช้ตะเกียบคีบให้ฉันอีกอ่ะ บ่ต้องห่วงฉันปานนั้น บ่ต้องห่วงฉันบางทีคีบตะเกียบให้ฉันบางทีเราเป็นช่างแต่งหน้าเจ้าสาวนะสมัยก่อนเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้าเจ้าสาวบางทีไปงานแต่งงานก็จะมีโต๊ะจงโต๊ะจีนเอาช่างแต่งหน้ากินสิช่างกินสิ ช่างกินสิอะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วคีบให้เราโอ้ยใจจะสลายฉันกินบ่ได้ บางทีหมี่มากับเป็ดเงี้ยหมี่กับเป็ดมาอย่างเงี้ยฉันอยากตักก่อนมากแต่ฉัน บางทีเจอผู้ใหญ่ตักให้บางที บางคนเป็นชาวบ้านนะเนาะมาอยู่ในโต๊ะที่เราไปนั่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเองเป็นช่างแต่งหน้าคนเดียวนี่คือพูดถึงความกลัวไง โอ้ฉันแบบฉันย่านฉันแบบบางทีไปนอนโรงแรมอย่างเงี้ยฉันก็บอกว่าขอนอนโรงแรมที่ไม่ไกลบ้าน เจ้าสาวมากนะคะแล้วเจ้าก็เปิดไฟนอนนี่คือความกลัวไง ถ้าคุณจะบอกว่า จีน่าต้องปิดไฟนอนนะนั่นคือคุณสั่งฉันว่า สั่งว่าต้องเปิดไฟนอนทั้งๆที่ฉันกลัวมาก เข้าใจบอ แล้วคุณวารุณีนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะวารุณี สวัสดีเนี่ยวารุณีสวัสดีนะคะก็บอกว่า สวัสดีค่ะพี่จีน่า คนที่กอดน้องน่ะคือแม่นุ้ยค่ะเป็นแอดมินดูแลเพจ บ้านฮักของน้องซีแกรมค่ะนี่มันต้องตอบแนวนี้เข้าใจบอ แม่กอดปลอบใจน้องนะคะบางครั้งเจ้าภาพโทรมาจ้างงานน้องแบบกระทันหัน ก็จะมีแม่นุ้ยคนนี้แหละค่ะพาน้องไปค่ะนี่ ด้วยใจที่รักน้องจริงๆขอบคุณนะคะที่ชื่นชมในผลงานของน้อง น้องน่ารักฉลาดคิดดีร้องเพลง ก็แสนจะไพเราะนี่หมูเจ้าเว่าคือเพิ่นเป็นบอนี่คุณวารุณีนี่ และพี่จีน่าก็มาตอบ พี่ชอบน้องมากค่ะมีหลาน หน้าตาแบบเนี้ยเขาชอบดูพี่ซีแกรมด้วยเขาอยากจะเป็นเหมือนพี่ซีแกรมหลานพี่ก็ อยากเป็นเหมือนพี่ซีแกรมอยากเก่งแบบนี้ หลานพี่ก็หวานๆแบบนี้แหละ หลานพี่ตัวเล็กเอาไม่ใช่ตัวเล็กยังแค่เพิ่งจะ3 ขวบเองแต่เขาก็พูดรู้เรื่องแล้วนะคะ คุณวันนี้ก็บอกว่าเอาใจช่วยนะคะขอให้หลานเดินตามความฝันไป ให้ถึงนะคะเห็นไหม เขาก็มาเป็นมิตรกับเราอ่ะคุณจิรนันท์ก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณวารุณีขอบคุณค่ะแม่นีที่มาตอบเห็นไหม คุณแต่น้ำเพชรก็บอกพูดเวอร์ค่ะน้องไม่ได้ล้วงค่ะ พูดเวอร์ตรงไหนคะ พูดเวอร์ค่ะน้องไม่ได้ล้วงค่ะ ก็ฉันอยากรู้ว่าน้องล้วงหรือเปล่ามันก็ตอบดีๆสิ น้องไม่ได้ล้วงค่ะพี่ คุณสุดารัตน์ก็บอกว่าหิวแสง หิวแสงอีหยังคะ คุณสุดารัตน์พี่ก็มาตอบว่าขอบคุณค่ะผู้ใดน้อหิวแสง โอ้มันเรื่องอะไร เรื่องอะไรคะหิวแสง ไม่เข้าใจในสิ่งที่สนทนาเลยคะ หิวแสง FC แสงทองค่ะอ๋อ FC แสงทอง เขาพูดอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ FC แสงทอง ฮะ คุณโทรไปบอกแสงทองเลยว่าพี่จีน่าอ่านข่าวแบบเนี้ย จัดทัวร์ให้หน่อย คุณโทรไปบอกเลย นะคะ คุณพรหมมานะคะคุณพรหมมาก็บอกว่าพี่จีน่าพูดดีมีเหตุผลค่ะเห็นไหมมันมีคนที่เข้าใจมีคนที่รู้เรื่อง เขาก็เป็น FC แสงทองเหมือนกันค่ะเขาไม่ได้มา เบ่งใส่ฉันขนาดนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็น FC แสงทองแล้วกูจะเท้าเอใส่เอวใครตาเหลือกใส่ใครก็ได้งั้นเหรอ ฉันว่าแสงทองเองคงไม่ได้ปลื้มนะคะที่เธอเป็นแบบนี้ พี่จีน่าพูดดีมีเหตุผลค่ะไม่เสียหายนะครับ น้องซีแกรมเก่งอยู่แล้ว ด้านร้องเพลง ด้านร้องเพลงกลัวไหปริศนาอย่างเดียวครับขนาดคนดูยังกลัวเลย อ๋อเห็นไหมคุณพรหมมาเขายังรู้จัก ว่าฉันสื่อสารอะไร พี่จีน่าพูดดีมีเหตุผลเห็นไหม เขารู้เรื่อง พี่จีน่าก็มาตอบเขาขอบคุณค่ะใช่ค่ะพี่ก็ไม่กล้าลวงเห็นไหมอันนี้คือคุยกันคุยกับเขา คุณผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ใจอ่อนก็มาตอบว่า ซีแกรมได้ทุกอย่างค่ะยกเว้นซีแกรมคนเก่งไม่ได้ล้วงไหค่ะคือย่านไหค่ะนี่เห็นไหมเขาตอบเขาคุยกับเรา เขารู้เรื่องว่าเราการทำข่าวเนี่ยให้มันเกิดกระแสแล้วก็เป็นการทำข่าวสื่อสาร นะคะ คุณไม่ไหวต้องไหวกับบอกว่า เพลงพบรักที่แม่กลอง ร้องได้ทุกทีเลยค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เก็บลิขสิทธิ์นะคะน้องไม่ได้ล้วงค่ะแม่แม่กอดปลอบใจนะคะโอ้ยคนนี้เขารู้เรื่องมากตอบฉันดีมากเห็นไหม เขาตอบฉันเป๊ะเลยเห็นไหมเนี่ยเขาก็ FC แสงทองฟินแลนด์เหมือนกันแล้วเขาไม่ได้เบ่งใส่ฉันด้วย ก็ไม่ได้เบ่งใส่ฉันเขาก็รู้ว่าฉันไม่ได้พูดให้เขาเสียหายอะไรเลยฉันไม่ได้ด้อยค่าแสงทองฟินแลนด์เลยฉันไม่ด้อยค่าผู้ใหญ่บ้านเลย อ๋อเดี๋ยวพี่จีน่ามาตอบอะไรครับปรบมือให้เขา เนี่ย เข้าใจนะคะ ธุระ